กันบ่
โอ้
โอ้เท่ากันเลย
อันนี้เล็กกว่านิดนึง
มาดูสิ เอามาดูตัวนี้
มาอัดตัว
นั่งลงนั่งลง
ตัวนั้นคือ17เต็ม
เอาปล่อยมือปล่อยมือก่อน
มันอันนี้ไม่ได้ถึง7
อันนี้7 กิโลเดี๋ยว
ถึงไหมถึง7ไหม
เอาผมขออนุญาต เซต
สั่งตัวไหนรอบ
เซตตัวใหญ่สุดอีกทีหนึ่งนะเอาตัวนี้7 กิโลนะเดี๋ยว อ่ะพี่เอาปลาลงแล้วเอาตัวนี้ชั่งขึ้นเอง ไม่พี่ดูแต่ชั่งก่อนดูแต่ชั่งก่อน ดูแต่ชั่งก่อน7นะเอาลงก่อนแล้วตัวนี้ขึ้น เพื่อเป็นการไม่ได้เปรียบเสียเปรียบกัน
ตัวนี้หลายกว่า
กันเลย
เอาดูพี่ดู
ดูตัวไหนฮะ
ตัวนี้มันสิเป๊ะเลย
อันนี้เป๊ะอันนั้นเป๊ะไหม
ตัวนั้นมันไม่เป๊ะนะ
โอเคเดี๋ยวเอาอย่างนี้ เอาอย่างนี้ ตัวนี้เอาเสมอกันก่อนเดี๋ยวผมแถมให้
เดี๋ยว
เอาเสมอกันก่อนเดี๋ยวผมแถมให้
มีขึ้นมาใหญ่กว่านี้อีก
เดี๋ยวรอก่อนนะตัวนี้ผมตีเท่ากันก่อนนะ ตีเท่ากันก่อนนะ
นี่
เฮ้ยเอาตัวนี้ไม่ทันนะฮะตัวนี้ไม่ทัน เดี๋ยวเจ๊ตั้งปลาตั้งปลา
ถ่ายรูป
ตั้งปลาไว้ก่อน
ตั้งปลาไว้ เอาท้องลงเอาท้องเอาท้องลง
เออ
เอาท้องลงนะฮะ
ไข่ครับ
นั่งลงเจ๊นั่งลงนั่งลงไม่มีปัญหากันนะครับ
ตัวนี้เป็ด
ตัวนี้
น่าจะเป็นตัวตัดสินนะครับ
ไปเลยนะ
เท่ากันเท่ากัน
เอาเท่ากันนะครับ
เท่ากันเลย
ตัวนี้เท่ากันนะฮะเท่ากันไหม เอาแล้ววะ
โอ้รุ่นเดียวกันหมดครับ
เอามาลุ้นกันดูนะฮะยกหางหน่อยยกหางหน่อย ยกหางนั่งลงนั่งลงนั่งลง
นาอุ้ย
นั่งลงยกหางอีพอนั่งลง ยกหาง
ไม่ถึง7
เดี๋ยว ตัวเนี้ยจะต่างเขาขีดนึง เดี๋ยวผมตัวนี้ไม่ได้แข่งกับ3ตัวนั้นนะ
ลูกมันใหญ่
ดูนะครับ
มันตัวมันยาวแต่มัน
ตัวนี้ก็ขาดนิดเดียวจะถึง7 กิโลนะครับเอาถ่ายรูปให้ผม ฮะ เดี๋ยวนะ
ได้200ครับได้100กินแล้ว
มีใครกล้าสู้ไหมเนี่ย
ปลายี่สกไซส์7 โลนะฮะตัวนี้ยี่สกไซส์7 โลนะครับ จาก
ตั้งน้ำมันไทยพอดี
ทีมงานอะไรครับนี่จากทีมงานอะไรครับ
ทีมงานสุรินทร์
ทีมงานสุรินทร์
มาเทียบดู
ทีมงานจากสุรินทร์นะครับ
หมวดของเรานะครับผม
มา
สุดยอดครับพี่น้อง
ปลาใหญ่เพียบเลยนะครับ
โอ้โหน่าได้เนี่ยเขาตั้งน้ำมันพอดีเลย200
โอเคเอาปลาไปปล่อยครับ นั่งลงด้วยครับเจ้าของนั่งลงด้วยนะครับ
5 โลโอ้ทีมงานเดิมมานี่
ขาโลพอดีเลย
ตัวนี้5 โลพอดี
5 โลพอดีครับ
5 โลยกตัวปลายกตัวปลานะครับนะฮะยกตัวปลาด้วยนะครับ นะฮะ โอเคครับ โอเคครับ
ปลายี่สกใหญ่นะครับ
เอาหางขึ้น ยกหางมันขึ้น ยกหางมันขึ้น ยกหางมันขึ้น
ชื่ออะไรปะ
นะฮะ
พิติก
จากทีมงานไหนครับนี่
สังขะครับ
นั่งลง นั่งลงครับ นั่งลงครับ นั่งลงนะครับ จากทีมงานสังขะนะฮะ ตัวนี้เป็นปลาบิ๊กหวายนะฮะ ตัวนี้ไซส์ประมาณ
โลนะครับ
ไม่ใช่ ไม่ใช่ 12 12.5 นะครับ
เอาปล่อยมือก่อนนะ ปล่อยมือก่อน ปล่อยมือก่อน เอามือออก
เดี๋ยว เอา
ชั่งปลาก่อน เดี๋ยวดูน้ำหนัก
ปลา 12.5 นะครับ
12 โลครึ่ง
มาที่ เอานอนก่อนก็ได้ครับ นอนก่อนก็ได้ครับ
นอนซังเลยมา
ให้ชั่งปลาก่อนนะครับ
นอนซัง
ครับ ตอนนี้ก็ผลงานของพี่หนุ่มนะครับ จากทีมงาน
17 กิโลครับ ตัวนี้ 17 กิโลพอดีนะครับ
17 ครึ่งนะครับ
มีใครบันทึกก็บันทึกไปด้วยนะครับ 17 กิโลพอดีนะครับ
ที่เขาคาดไว้นะครับ อุ้มไว้เขากะว่า
เอานั่งลง นั่งลง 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 นั่งลงถ่ายรูปเหมือนเดิม
เป๊ะมากเลยครับ
นั่งลงถ่ายรูปเหมือนเดิม นั่งลงครับ นะฮะ
โอ้ อันนี้ใหญ่กว่าอีกนี่
นะครับ ทีมงานอะไรครับเนี่ย
ครับผมเองครับผมนี่
ทีมงาน
ทีมงานลุยบวก
ทีมงานคิดเอาเลย
อันนี้อะไร เท่ เท่ ยาย เท่ เท่ จ้า จ้า
โอเค เอาไปวางไว้ตรงนี้ครับ ลงครับพี่
อันนี้ 10 กว่า
11 ครึ่ง
ตัวนี้ 11.5 กิโล
ของนักกิจขุขันธ์นะครับ
นักกิจขุขันธ์ฮะ มีสองตัวไม่ใช่บอก
11 โลเนาะ
อีกสองตัว ไอ้ตัวนั้นกับตัวนี้อันไหนใหญ่กว่า เอา
เท่ากัน
ตั้งลง ตั้งลง ไม่ ไม่ ตั้งตัว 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 ยกหาง